โยมาอยู่กันในเกม Rogue Company กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ ว่าจะมาเล่นปืนนี่หน่อยละกันนะครับ ปืน Riptide ที่ไม่ได้เล่นมานานมากๆละนี่นะครับ ปืน Riptide ปืนนี้เลย เมื่อก่อนผมยังไม่ได้แชร์ไง แต่นี้มันแบบ แชร์ปืนแล้วเดี๋ยวลายแบบเท่ๆสักหน่อย ลายไหนดีวะ ลายที่แบบเท่แต่ไม่ต้องเท่มาก ไมดัสไปไมดัส โอเคลายไมดัสนี่ละกันนะครับผม ปืนก็ ใช้ได้อยู่ปืนนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู ในเกมกันเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยวดิเออดูในเกมไหมเฮียรออะไรอ่ะจัดไป มาอยู่กันในเกมไปเรียบร้อยนะครับอยู่กันในด่าน Vice United States มาครับผมนี่นะครับปืน Riptide ก็
I shall cherish it.
ไม่ได้โหดอะไรเยอะก็ธรรมดานะครับแต่มันก็ ใช้ได้อยู่ดีอยู่นะ ลุย ครับผมด่านนี้ก็เล่นได้อยู่ สำหรับตัวนี้มันก็แบบมีเพชรสเต็ปแล้วก็ตัวมันหายตัวได้นะ ก็ดีนะครับตัวมันไม่ถึงกับหายตัวหรอกเป็นการพลางตัวมากกว่า ถ้าหายตัวคือคนไม่เห็นเลยไง พลางตัวมันก็จะเห็นแบบเป็นลางๆนิดๆนอกจากเราจะแบบนั่งอยู่กับที่อ่ะ เราไม่เคลื่อนที่อ่ะคนจะไม่เห็นแต่ถ้าเราเคลื่อนที่คนก็จะเห็น มาเหมือนเดิมครับผมอ้อมมาเลยเจอหนึ่ง โอเค ผมอ้อมมาก่อน <coughs> ผมอ้อมมานิ่งๆเลยนะไม่มีใครเห็น เวลาผมนั่งอ่ะ ตาย ตาย โอเค เหมาไปสองครับผมของโปรดไหมล่ะของโปรดประโยชน์เยอะไหมล่ะ สวย <laughs> สามตัวประโยชน์เยอะเลย จัดไป โดนไอ้เชี่ยแฟนเนมยิงแบบมันจะรักษาบาดแผลยากเลือดมันจะรีชาร์จขึ้นอ่ะเอาง่ายๆมาละมาละ ทำอะไรมาละโอเคเดี๋ยวผมรอตรงนี้ดีกว่า เผื่อมีคนโหนคนเห็นอะไรมา ตาย โอเค ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ดูดิมันจะมาอีกหรือเปล่า หนึ่งตัวเห็นปะหลังกำแพงอะหลังป้ายอะ หลังป้ายปริศนา ผมตามแม่งไปดีกว่า ตาย เก่านัก เก่านักพวกยักษ์ไม่มีเพชรมึงมีเพชรหรือเปล่ามึงมีเพชรหรือเปล่า ไม่มีเพชรก็ตาย วัด เย็ดเป็ดเนี่ย กวนตีนจัดปลาแช่นั่นตั้งไว้ มา กูวอล์กอยู่หลังมึงเนี่ยมึงไม่เห็นหรอไอ้ชั่ว ไอ้ชั่วชัวติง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 ตายปะน่ะโอ้โห ไม่ตายสักที อัปรีทั้งวงการ เฮียพวกสันดาน ดูดิผมยิงไปเฮียเลือดมันจะเหลือหนึ่งทำไมวะ อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเนียนมากเลยมั้ง ไม่มีใครเห็นเลยหรอก ไม่มีใครเห็นเลยหรอก โอเค เก้าตัวแล้วว่ะ ริปไทก็ใช้ได้นะเนี่ย ผมรอเผื่อมีคนอ้อมมา ไม่มีเลยว่ะ โอเค โอเค อุ้ย ยิงดิ เออ ตาย ตายซะมึง ถ้ามันจำเป็น โอเค หายหมดว่ะ โอเค ผมโหดมาก่อนดีกว่า ได้เฟี้ยวกว่านะครับผม ทีมมันตายไปหนึ่ง เรายิงมาสิบสองตัวแล้วว่ะ เนียนมากเลยมั้ง ใครเขาไม่เห็นเลยนะน่า อีกสองตัว เจอขวาตัวหนึ่ง ตัวเรามันมีแบบความสามารถก็คือแบบมันจะเหม็น มันจะเหม็นอะไรอะ <laughs> กูจะพูดอะไรแล้วไม่รู้ ช่างมันเถอะ โอเค ตัวเชี่ยนี่ยิงเพื่อนเรา ตัวเชี่ยนี่แหละยิงเพื่อนเรา ทำเป็นนงเป็นเนียนไอ้สัตว์ โอเค จัดปุย มาต่อครับผม ราวแรกซัดไปสิบห้าตัวละ ผมขอสามสิบตัวพอ ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไป
As they say, a craftsman's only as good as their tool.
สำหรับคนไทย จัดไป เอา Padded Step กับมีดมาก่อนนะครับ Padded Step เนี่ยใช้งานได้ดีผมว่า เอาออกแล้วอะที่มัน ออกเกมหนีเลย เจอผมโหดเกิน โหดเกินมนุษย์ไง มีแต่พวกมนุษย์แต่ผมอะไปเกินขั้นนั้นแล้วไง เนี่ยที่เล่นกันอยู่เนี่ยมีแต่มนุษย์นะครับ แต่ผมเกินขั้นนั้นไปแล้ว ยิ่งกว่าเทพเจ้าตอนเนี้ย โอเคมา มีดนี้ก็ปาทีเดียวตายนะครับ ถ้าอัพเต็ม อัพเต็มมันจะเป็นขั้นสีม่วงขั้นสาม โอเค ผมเจอ เจอนะ เจอราด เจอราดไอสัตว์เอ้ย เจอราดไอสัตว์เอ้ย โอ้โห มันยิงกันช่วยยิงกันดีนะวะ โอ้ ตลกแตกไอสัตว์ ตลกแตกแบกไม่ไหวปะเนี่ย ตายไปก่อนมึง โอเค เดี๋ยวผมรอคนมาชุบ ชุบ ชุบดิ ไม่ชุบมันก็ล่วงไอ้สัตว์ ชอบกินมะม่วง บอกแล้วมีแค่สองทางเลือก ถ้ามันชุบอะเพื่อนมันจะตายด้วยนะครับผม แต่มันไม่ชุบมันตายคนเดียวไง ก็ดีไป ไม่ใช่รักเพื่อนหรอกไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูไปหาถึงที่เลย โอ้ เหี้ยไปไทยแลนด์ โอ้เมาส์ล็อกเมาส์ล็อก เมาส์ล็อกไอ้สัตว์ เมาส์ล็อกจอกแจ๊กเมาส์ล็อกจอกแจ๊กสวย เฮ้ยมีคนยิงอะไรอ่ะโอเคขอแย่งแล้วกัน <laughs> เชื่อนันบอกกูยิงจะตายห่าอยู่แล้ว เสือกถ้าเรื่องเจอหนึ่ง เกิดกี่ตัวสองตัวมึงอีกแล้วเหรอไอ้ทุย ไอ้ทุยคุยโวอุ้ย ไอ้ทุยคุยโวโอ้อวดไอ้ตะกวดไอ้ตะกวดโอ้โห ผมหลบผมพยายามจะกดวินวอล์กเมื่อกี้จะกดแบบพลางตัว ไม่ทันจริงๆว่ะ แต่ปืนทิปไทยถือว่าเล่นได้ดีนะระยะเอ้ากดยอมแพ้เลยโอ้โห เดี๋ยวไปต่อกันไป
Victory is what's expected of me.
โคตรเชี่ยอะไรไปต่อโอเคมาอยู่กันใน โหมด Strike ไม่ใช่ดิโหมด ซิกวีซิก กันต่อละกัน
An excellent addition.
โอเคแม่งพวกใจหมาแม่งยอมง่ายเกินโอเค มา ยิงมันมันในสัตว์พวกใจหมาแม่งก็กดยอมกันละ กลัวผมขนาดนั้นเลยคิดเอาละกัน ถ้ามันไม่กลัวมันคงไม่กดยอมหรอก แต่มันกลัวไง หัวมันหดไปอยู่ในกระดองแล้วไง ผมกดวินวอล์กแล้วผมโหนกระแสไปเลยดีกว่า คงไม่มีคนเห็นหรอกมั้ง มึงอะไรของมึงเล่าตายดิ อุ้ยมีคนมา อุ้ยอุ้ย ไปละกูรูไปละกูรู กูรู้อ่ะกูรู้อ่ะมึงอะรู้หรือเปล่ากูอะรู้มึงอะรู้หรือเปล่า ทำห้าวอยู่กันในด่านไฮแคสเซิล อุ้ยมีการเล็งมีการเล็งขู่ไอ้สัตว์ มีการเล็งขู่กระปูกระเป มีการเล็งขู่กระปูกระเปโอ้โหพ่อมึงเคยไอ้สัตว์ โอ้โห กูยิงตั้งนานไอ้เหี้ยนี่จิ้มเม็ดเดียวตาย ควายเหอะ อะไรวะเนี่ย อ๋อเอาฆ่าตัวตายไอ้ตัวเหี้ยนี่ตามกูละ กูเล่นเริ่มไม่มีความสุขละ คือกูยิงตั้งนานนะมึงเข้ามาแย่งแบบ ง่ายๆง่ายๆสไตล์ลูกตุ๊ด ไอสัตว์สุดจัด อ่ะอีกแล้วอ่ะ โอ้โหโว้อะไรเนี่ย โอ้โหตัวเหี้ยนั่นผมยิงไม่ตายสองรอบอะ จะตายจะตายไม่ตายสักที โอเคสี่ตัวได้อยู่ ขอสัก สิบห้าตัวก็หรูแล้วหมดเนี่ย หรูหราละ ไป ข้ามไปครับผมก้าวข้ามความเจ็บปวด และรวดร้าว รวดร้าวเจ้านายรวดร้าวนะเจ้านายมันรวดร้าวนะเจ้านายหายไปสอง เดี๋ยวรอกูเลือดกูรีแป๊บ รอเลือดกูรีแป๊บมันอุ้ย เลือดไม่รีสักทีวะไอ้สัตว์ ตายอุ้ย ไอ้เย็ดเป็ด มาจากไหนกันเยอะแยะ หายตัวก่อนไอ้สัตว์รอเลือดลี มึงตามหาใครวะ คนเอ้าไอ้สัตว์มาสองตัว มันบอกตามหากูนี่แหละ แต่ไม่เป็นไร พลาดกันได้ ลูกผู้ชาย เส้นทางลูกผู้ชาย ตัวเหี้ยนี่มันยิงอะไรนักหนาวะ ยิงกูหลายรอบแล้วมึง ตายไปรอบเนี้ย พระเจ้าไม่ช่วยมึงแล้วรอบเนี้ย วาย โอ้โห มึงอยู่กันเยอะไปไหนวะไอ้สัตว์ กูถามมึงปลอมๆเหอะ โอ้โห คืออยู่กันทุกตรงอะ ตรงไหนมีตัวเหี้ยผมบอกเลยแม่งอยู่อะ วาย อะไรวะเนี่ย โอ้ยิงดิ โอ้โห ไม่รู้มันเกิดตรงไหนอีก โว้ย อะไรเนี่ย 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 เออ ไอ้สัตว์ เอ้า โอ้ย อุ้ย <laughs> ไอ้สัตว์ โอ้โห ล่วง ไอ้สัตว์โดดผิดพลาด ผมกะจะกระโดดเอามีดไปปามันนั่นน่ะ สเต็ปอะถึงขั้นอยู่นะ แต่แม่งก็ลั่นไง มันลั่นกันได้ บอกแล้วลูกผู้ชาย เส้นทางลูกผู้ชายพลาดกันได้ไง โอ้โห ไอตัวเหี้ยนี่อะไรของมันนักหนาวะ มันยังเจ็บไม่จามว่ะมาอีกห้าตัว เดี๋ยวกูแก้แค้นหน่อย เดี๋ยวกูให้ลงไปนอนเลยสัตว์ มา รอบนี้แหละของจริง ไม่มีรอบไหนของปลอมหรอก ไม่มีรอบไหนของปลอมหรอก ไอไอจอม ไอจอม ไอจอม มา ไอจอม จอมโซนไอสัตว์ จอมโซนกล้วยหอม กล้วยหอม อ้อพ่อมึงเหอะตัวไหนไม่ช่วยกูยิงวะ โอ้โห น่าส้นเท้าจ้า โอเค อย่างบ้า มา มันอยู่ไหนกันหมดวะ ไอจอม จอม จอมโซน มึงกล้วยหอมหรือเปล่า ไม่ใช่กล้วยหอมไม่แต่กล้วยเหม็นตัวนี้ เอาตายติดขา โอเค <laughs> เลือกคีย์บอร์ดค้างอะไรวะเนี่ย ตัวนี้แย่นี่นะขอแก้แค้น โอ้โห ได้แก้แค้นก็สบายใจไปครึ่งหนึ่ง แม่งตามไล่ล่ายิงกูแต่ตอนนู้น จำได้ดี พวกระยำ ผมว่ามันเกิดแถวนี้ชัวร์ ผมรอดีกว่ามั้ง มันคงไม่เกิดซ้ำหรอก อืม ได้ยินเสียงอยู่ด้านใน ไอตัวใหม่อ่ะ เนี่ย ตัวเหี้ยเนี่ย กูเจอละ สอง แก้แค้นละ ไอสัตว์ แค้นฝังหุ่น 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 ไอสัตว์ จัดไป สิบเก้าตัวละ ยี่สิบตัวนี่ก็งานสบายไปอีกแบบ ผมเอามีดฟันหน่อย งานสบายไปอีกแบบหนึ่ง เป็นนายแบบ งานสบายไปอีกตีนายแบบ นายแบบ นายแบบ โอ้โห ยี่สิบเอ็ดตัว จัดไป เอายิงเติมเลือดดีกว่า เก็บตังค์ไว้ ขาดนิดเดียว ขาดนิดเดียวได้เสียวละ โอเค นี่ผมต้องมาแบกทีมส้นเท้านะครับเนี่ย ตัวเหี้ยนี่อะไรวะ มึงอะไรนักหนาเล่า ไอ้เท่า ไอ้เท่า โอ้โห ส้นตีนเนี่ยครับ เดี๋ยวมันรู้ เดี๋ยวมันรู้รูสีเหลือง Yellow Hole อ่ะ รู้จักหรือเปล่า แต่ตัวเหี้ยไหนมันยิงอะไรนักหนาวะ มึงยิงอะไรนักหนาวะ เมาเหรอวะไอ้สัส ด้านในมีคนอีก โอเค <laughs> โดนกูแก้แค้นแบบเจ็บแสบไอ้สัส เจ็บแสบแปรบๆ เอ้า ตัวเหี้ยนี่ไล่แย่งกูอยู่เรื่อย อู้ มึงเหี้ยอะไรเนี่ย เออ ผมไม่รู้เหมือนกันในตัวนั้นเป็นเป็นเป็นเหี้ยพันอะไร พันอะไร มึงพันอะไร มึงอยู่พันไหน พันไหนไม่รู้ จัดไปตายก่อน โอ้โห ได้ระเบิดสองตัว โคตรชัวร์ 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 เอ้า อะไรวะ เอ้า คือมันปารอบแรกไม่ตาย แต่กูมาตายรอบหลัง <laughs> เกมดีไอ้สัส เกมดีอีปอด ไป อีกห้าตัวเพื่อชนะ เฮ้ย ผมเก็บสามสิบตัวได้นะ ขอแค่สามตัวเท่านั้น เจอหนึ่ง เจอสอง แต่มันไปคนละทาง เอาขอก่อนหนึ่ง ขอก่อนหนึ่ง ขอก่อนหนึ่ง ก็โอเค เก็บสามเลยวะ ไหน ใครชุบอะไร ใครชุบอะไรวะ ตาย โอเค สามสิบตัวพอดีเป๊ะ
One kill until
โอเค <laughs> สามสิบตัวพอดีเป๊ะ โอ้โห โหดเกินมนุษย์มานา
Expected of me.
ผมบอกแล้วพวกนี้มีแต่มนุษย์ แต่ผมมาเกินขั้นไปแล้ว โอเค เอ็ม วี พี คนเดียวโดดๆ โอเค ครับผม ประมาณนี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้า ไปละ